คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ลุยเดี่ยวผจญภัยอาเซียน สามร้อยแปดสิบสอง วัน สิบเอ็ด ประเทศ หากต้องการดูตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ของการเดินทาง สามารถเข้าไปดูได้ใน playlist อาเซียน สามร้อยแปดสิบสอง วัน และสามารถติดตามการเดินทางของบอลได้ที่ Facebook Page บอลพาเที่ยว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ
ครับก็อรุณสวัสดิ์นะฮะเช้าของการเดินทางวันที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เอ่อน่าจะเกือบแปดโมงแล้วล่ะ <laughs> ตื่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะฮะ ก็นั่งตอบ Facebook นะฮะ อ่านคอมเมนต์นะครับ ก็เพลินดีนะ หลังจากที่แบบอ่าลี้ภัยไปสองอาทิตย์นะฮะ เราก็ได้อ่ากลับมาอยู่ในบรรยากาศเดิมๆนะ ก็คือได้มาอ่านคอมเมนต์ได้มาอ่านข้อความนะ อยู่บนเตียงนะ ก็โอเคนะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปที่ร้านของเพื่อนคนหนึ่งนะครับใน Facebook นะฮะ ซึ่งเขาเป็นคนไทยนะครับ แล้วก็มาเปิดร้านอาหารอยู่ที่เสียมเรียบนี่แหละห่างไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับอ่าอยากจะไปสอบถามข้อมูลด้วยนะว่าอ่าเสียมเรียบนี่คือเช่ามอไซค์อะไรเท่าไหร่นะ แล้วก็อ่าถ้าหากจะเช่าเป็นอาทิตย์นะฮะเป็นสิบวันหรือเป็นครึ่งเดือนเนี่ยได้หรือเปล่านะเผื่อเขาจะมีคำแนะนำนะ แล้วอาจจะมีแบบแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ก็ยังไงวันนี้เราก็ไม่รีบอยู่แล้วนะ เพราะวันนี้เรายังไม่รู้ไปไหนนะ เดี๋ยวไปปรึกษากับเขาก่อนนะ ชื่ออะไรยังไม่รู้จักเลย <laughs> เออก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอเขาพร้อมกันแล้วกันนะ โอเคฮะไป อ้าวสวัสดีครับสวัสดีอยู่นี่ เออสวัสดี
อยู่สอง
นี่นี่เจอแล้วชื่อคุณอะไรนะ
เอ็กครับ
คุณเอกนะนี่ฮะคนไทยที่แบบว่าอยู่ในเสียมเรียบนะที่เราจะมาปรึกษาข้อมูลแล้วก็มากินมื้อเช้าฟรีนะ
ได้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 ครับเดี๋ยวเชิญนั่งร้านนั้นกันนะ
มื้อเช้ามื้อเช้าที่ไม่ได้ซีเรียสนะแต่ว่าตามนั้นนะฮะเจ้าเจ้าบ้านชวนมานะร้านร้านนี้หรือเปล่าฮะ
ใช่ครับครับ
นี่เป็นร้านของคุณเอกนะที่มาเปิดที่นี่นะเดี๋ยวเราจะได้แบบนั่งพูดคุยกันก่อนนะก่อนที่เราจะเดินทางทำนู่นทำนี่
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ เนี่ยนี่ยุ่งหรือเปล่าครับคุณเอก
ก็ตอนนี้ว่างแล้วครับเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนเดี๋ยวเอาน้ำ
นั่งตรงนั่งตรงไหนตรงนี้อ่ะข้างหน้าเลยนะ
ตามสะดวกเลยครับ
โอเคฮะ โอเคเดี๋ยวว่ากันนะ เห็นอยู่ว่าไป
ชอบเชียร์บอล
ต้องต้องไปเกทับกับพวกเวียดนามแล้วพวกเวียดนามแม่งเชียร์บอลกันดูเดือดเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ไม่ได้ไปเวียดนามนี่หลายครั้งแล้วจะไปจะไปไม่ได้ไปเลยได้ไปแล้ว
อ่า อ่าอ่าอ่า สุดยอดเลย
แต่แต่ลาวนี่ไปเที่ยวเอากับเพื่อน
มามาทานทานด้วยกันนะทานด้วยกันกินคนเดียวของเพลินนี่ฮะมาแล้วนะโอ้โหมื้อใหญ่เลยนะ ว่าจริงๆแค่ข้าวกับไอ้นี่ฮะต้มยำกุ้งนะโอ้ยนี่ต้มยำซีฟู้ดด้วยนะฮะคือแค่นี้เซ็ตเซ็ตสองอย่างนี้เขาขายกัน หนึ่งจุดห้า เหรียญนะซึ่งถูกมากๆนะ หนึ่งจุดห้า เหรียญนี้ก็ประมาณ สี่สิบ ไม่ถึง ห้าสิบ บาทนะถูกมากๆประเทศไทยยังไม่ได้เลยนะแบบนี้นะเนี่ยดูเนาะประเทศไทยไม่มีนะแบบนี้นะ
ใช่ไม่มีครับ
ไม่มีนะแล้วแถมมีไข่เจียวนะโอ้ยอุ้ยอุ้ยโทษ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 
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เออโทษโทษทีโทษทีไปทำร้านเขาเลยอีกแล้วเปิดอันนี้ด้วยแล้วก็มีไข่เจียวนะฮะแล้วก็มีเนี่ยกะเพราของแท้ต้องไม่ใส่ถั่วฝักยาวนะ
ไม่เป็นไรครับ
โอเคฮะ มาทานทาน
ทานเลยครับ
ขอบคุณคุณเอกมากนะ
ครับไม่เป็นไรครับ
โอเคฮะส่งไปกัน
ก็เข้าใจว่าผมเวลาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองผมเคยไปอิรักมาสิบเดือน
อ๋อเหรอฮะ
ไปเป็นทหารรับจ้าง
ไปทำงาน อ๋ออ๋อ
แล้วด้วยความที่คิดถึงอาหารไทย เมื่อก่อนผมสิบสองปีที่แล้วผมน้ำหนักแค่หกเจ็ดสิบโลเอง
โอ้โหคุณเอกนะฮะเคยเป็นทหารรับจ้างมาก่อนนะอย่ามาหือนะแถวนี้นะ
ไม่มีใครเชื่อผมตอนเนี้ยหุ่นสภาพไม่น่าเชื่อ
เออ เมื่อก่อนจะผอมกว่านี้นะ
ใช่ครับเมื่อก่อน
แล้วเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยประสบการณ์ทหารรับจ้างที่อิรักนี่คือคือเป็นสังกัดของประเทศไหนฮะ
อืม ที่จริงเราไปของคนไทยนี่แหละแต่แบบว่า หลบหนีออกนอกเมืองแล้วไปเข้าเมืองเขา คือด้วยความขี้เกียจตอนนั้นผมเป็นทหารนาวิกโยธิน
เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนะอัดนานเดี๋ยวมันเปลืองแบต <laughs> โอเค
ใช่ครับ โอเคขอบคุณมากครับที่
ได้โอ้ยไม่ต้องโอ้ยเราเอาเป็นว่าเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันแล้วกันนะ
โอเค ทั้งที่เป็นคนใต้ด้วยกันแต่ไม่ได้คุยคุยใต้กันเลยอะไม่ได้แหลงใต้กันเลย
ไม่ไม่ได้ถามอายุ เออ โอเคฮะ ก็ เอาเป็นว่าหลังจากตอนนี้เราสูบข้อมูลมาจากคุณเอ็กซ์เรียบร้อยแล้วแล้วนี่น้องลาวีนะก็อ่าเป็นคนกัมพูชานะก็มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวน้องลาวีจะไปส่งนี่คุณเอ็กซ์แถมน้ำมาให้ด้วยขอบคุณคุณภรรยามากนะทำกับข้าวให้ให้อร่อยอร่อยให้เรากินไว้เดี๋ยวมีอะไรเราคุยกันใน Facebook เดี๋ยวผมส่งรูปมาให้นะขอบคุณมาก
ได้ครับได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับยินดีต้อนรับ
โอ้ยดีใจที่ได้เจอ
ครับผม
ไปก่อนนะ
ครับผม
ฝากด้วยเด้อโอเค
ดูแลตัวเองดีๆครับ
ได้ได้ได้ไว้รอติดตามดูนะฮะ
ได้ครับได้ครับ
วันนี้ไปนอนเล่นก่อน <laughs> เนี่ยเดี๋ยวมีน้องลาวีไปส่งนะอันนี้เป็นพาสไบค์นะเป็นรถเป็นรถอ่าของที่มาเสียมเรียบนะ เขาจะมีแอปอยู่นะไปโหลดแอปพาสไบค์ได้เขาบอกราคาถูกมากนะครับโอเคฮะ เดี๋ยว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  เงยหน้ามาหน่อยมาถ่ายรูปมาถ่ายรูป
ได้ถ่ายรูปมา
โอเค <laughs> ได้อยู่ได้อยู่
ได้กินส้มตำเลย
<laughs> จริงๆมันเป็นถ่ายคลิปเลยเดี๋ยวค่อยไปแค่เอาโอเคฮะไปเลยบ๊ายบาย
ดีไม่ต้องไปชนหกล้อแบบพี่นะ
<laughs>
พาไปโดนโดนกับหกล้อมาแล้ว
ขอบคุณมากนะฮะ
ครับผม ดีครับ
โอเค ขอบคุณมากนะครับลาวีขอบคุณมากนะเออขอบคุณนะโชคดีนะครับ
เดี๋ยวนี้ผมก็จะเก็บแบบชื่อภาษารายละเอียดแล้วก็ไม่ถึงได้
อ่า ได้ได้ก็ได้ใน Facebook อะไรนะขอบคุณมากแต่ว่าเดี๋ยวผมไปขอไอ้ไอ้แมปจากร้านมอไซค์อีกทีหนึ่งขอบคุณมากนะไปนะสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้น่ารักนะ <laughs> คือแบบเพื่อส่งเราแท้ๆแต่ว่าต้องมายกมือไหว้ผมแล้วผมแบบไม่ค่อยชอบนะให้ใครมายกมือไหว้ผมเนี่ย <laughs> มันไม่ใช่ไม่ชอบคือเกรงใจนะเราเรารู้สึกว่าเราเป็นเกียรติมากนะที่มีคนมามาไหว้เราอ่ะนะฮะ โอเคฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวยังไงพักก่อนนะแล้วเจอกันอีกทีช่วงเย็นนะฮะ ครับก็มาสวัสดีกันอีกทีหนึ่งตอนห้าโมงเย็นนะฮะตอนนี้มันก็อยู่ตรงถนนที่เมื่อวานมันมากินข้าวนะแต่ว่าร้านข้าวมันอยู่ฝั่งนู้นนะฮะเดินมาจากโรงแรมไม่นานนะฮะประมาณสิบห้านาทีก็ถึงแล้วนะฮะ <coughs> เอาเป็นว่าวันนี้เราไม่ได้ทำอะไรนะตอนกลางวันก็อยู่ตรงที่พักนะฮะแล้วก็ นั่งทำคลิปเขียนบทความทำนู่นทำนี่ไปทั้งวันเลยนะ ทีนี้ตอนเย็น เรามาเดินชมบรรยากาศยามค่ำคืน ที่เมืองเสียมเรียบกันดีกว่า โอเคฮะมาดูกัน ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นโซนตลาดนะครับ ซึ่งคล้ายๆกับจตุจักรบ้านเราแหละนะฮะก็กว้างขวางทีเดียวนะขายพวกของที่ระลึกเนี่ยฮะเสื้อผ้าหมวกนะฮะผ้าพันคอนะครับแล้วก็เครื่องประดับนะแล้วก็พวกรูปปั้นแกะสลักอะไรต่างๆนะฮะที่เป็นของที่ระลึกแบบนี้ฮะ สไตล์ของเก่าของโบราณนิดนึงนะแต่โบราณจริงหรือเปล่า <laughs> เนี่ยฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะราคาผมไม่ถามแล้วกันนะใครมาก็ลองมาเดินดูนะฮะ โอเคฮะเราก็เดินไปเรื่อยๆดูนะว่าวันนี้เราจะเจออะไรบ้าง
ឃើញបងរាល់ម្ដងម្ដងចេះលួចមើលគេខ្លះផងមកផងក៏គេតាបងមួយ
ตอนนี้เราก็มาถึงอีกหนึ่งถนนนะฮะที่พลาดไม่ได้นะฮะก็คือผับสตรีทนั่นเองนะฮะเป็นถนนที่เต็มไปด้วยร้านอาหารแล้วก็ผับบาร์ต่างๆนะฮะเนี่ยฮะ ผับสตรีทนะฮะแล้วก็มีลูกศรชี้ไปทางนี้ด้วยนะครับ ไปเดินดูกันดีกว่าฮะ นี่ผับสตรีท ก็โอเคฮะก็ บรรยากาศนะฮะยามค่ำคืนของใจกลางเมืองเสียมเรียบก็ประมาณนี้นะฮะ มาถ่ายกันให้ดูคร่าวๆนะฮะ เพราะว่าเป็นคนปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบออกกลางคืนเท่าไหร่นะชอบนอนมากกว่านะแต่ว่าอ่าถ้าใครชอบบรรยากาศกลางคืนนะคือเรื่องของเรื่องคือเราไม่มีตังค์มากินร้านแบบนี้ไงเออก็เลยว่าเอาไปอยู่ที่โรงแรมอยู่ที่ที่พักดีกว่านะดังนั้นก็เดี๋ยวอ่าพอได้ชมพอหอมปากหอมคอแล้วนะเดี๋ยวบอลไปกินข้าวเย็นก่อนแล้วกันนะไอ้ที่ร้านเดิมนะครับแล้วก็ที่เหลือก็กลับที่พักนะฮะแล้วก็ว่ากันใหม่อีกทีพรุ่งนี้นะเดี๋ยวคืนนี้นอนคิดดูก่อนนะว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหนทำอะไรกันต่อดีนะ
On the outside looking in, I really wasn't sure what I was getting. Between the highways, on the sea, waiting for something to get to me. I wasn't sure what I was hoping for, you see. But you act like gravity and you are pulling me. 'Cause you know what I want, babe. And you know everything that gets me going. You know what I want, babe. All the little things that I'm not showing. You know what I want, babe. And you know it all before I do it. You know what